สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันฝนตกนะครับ ตอนนี้ก็แปดโมงครึ่งแล้วนะครับ วันนี้ฝนมันตกด้วยนะครับ เลยไม่ได้มาสวนมะละกอวันนี้ไม่ได้มารดน้ำนะครับ วันนี้ก็เลย ถือโอกาสมาแต่งไอ ใบมะละกอนะครับ ที่มันเหี่ยวมันนอกน้ำมันอะไรแบบนี้นะครับ เราก็ตัดทิ้งเลยนะครับ มาดูนะครับ ฝั่งนี้มันจะไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับใบ ที่มันนอกน้ำเราก็ ตัดทิ้งเลยครับ ตัดแล้วก็อย่ากองไว้ใต้โคนนะครับ ต้อง เก็บไป ทิ้งไปกองไว้ ก็เผาซะเลย นี่นะครับ ฝั่งนี้มีนะครับ ที่จริงก็แม่ตัดนะครับ แต่ผมกลัวผมเด็ดแล้วมันไป มันหลุดมาตั้ง ตั้งกิ่งที่ต้นเลยนะครับผม กลัวว่ามันจะเป็นแผลแล้วพอรดน้ำแล้วมันจะเปื่อยจะเน่านะครับ เดี๋ยวเราไปเดินดูตรงนี้กันดีกว่า มีไหมมีไหม แบบนี้นะครับ ตัดเลยครับ ตัดเลย นี่เป็นแปลงแรกครับ ผมก็ ลองผิดลองถูกไปเองนะครับ ไม่มีใครสอนนะครับ เพราะว่าไปถามคนอื่นคนอื่นก็ไม่บอก ก็คง หวงความรู้นะครับ แต่ถ้าผมเป็นทุกอย่างผมจะไม่หวงเลย ผมจะบอกทุกคนเลย เออผมจะไม่กัก แหมความรู้นิดเดียวแต่เป็นหวง นี่ครับตัดเก็บ ก็เดินดูไปเรื่อยๆนี่ครับตอนนี้ เมื่อวานผมได้จีดไอ้เร่งนั้นไปแล้วนะครับลงไปย้อนดูคลิปได้นะครับ นี่นะครับตัดแล้วก็ อย่าทิ้งไว้ใต้โคนเด็ดขาดนะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้เริ่มโตแล้ว ฝั่งนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ฝั่งนี้ไม่มีปัญหา นี่นะครับเริ่มออกดอกแล้ว นี่นะครับเป็นลูกแล้วครับ เริ่มจะเป็นลูกแล้วครับผม มะละกอไกลว่ามันปลูกง่ายนะครับยากนะครับผมลองมาครั้งนึงเนี่ยนะครับแปลงแรกที่ผมลองมายากนะครับ มันไม่ได้ง่ายเหมือนมะละกอบ้านทั่วๆไปนะครับ แต่โชคดีที่ผมปลูกแล้วยังไม่ตายสักต้นที แต่ก็มีแบบเฉาๆแบบเหี่ยวๆอยู่บ้างนะครับ ไม่กี่ต้น ก็ ฝั่งนี้ไม่มีปัญหานะครับ ก็ดูต้นก็สมบูรณ์ดีนะครับตรงนี้ ดูต้นนี้นะครับ สุดยอดเลย มีอีกร่องหนึ่งครับที่มันไม่โตเลยนะครับไม่รู้มันเป็นอะไร นี่นะครับ ต้นยังกระจิ๋วอยู่เลย นี่ต้นนี้เหลืองสองใบ แล้วก็ตัดทิ้ง ตัดทิ้ง ฝั่งนี้รกนะครับยังไม่ได้ถากหญ้าไม่ได้ทำหญ้าเลย ช่วงนี้ไม่ไหวนะครับอากาศร้อนมากร้อนมาก ก็เลยไม่ต้องมาทำกลางคืนนะครับพอทำกลางคืนแล้วมันก็ได้ไม่ ไม่กี่ร่องนะครับคืนละร่องปุ๊บตากหมดนะครับ เดี๋ยวว่าจะตัดนะ แล้วก็โตกว่านี้นิดผมก็จะตัดนะไม่ตากไม่ไหวแล้ว ก็เดินดูใบให้ตัวเลยนะครับ นี่นะครับ ครับถ้าเรายังไม่อยากจะเผาเราก็ต้อง ไปตั้งไว้ไกลๆสวนนะครับไปกองไว้ก่อนนะครับ แต่ผมว่า ตั้งให้แห้งแล้วก็ค่อยเผานะครับ จะต้องให้มันไกลไกลสวนนิดนึง นะครับเดี๋ยวเรากองไว้ตรงนี้ นี่ครับผมก็เอามากองไว้ ก็เดี๋ยวก็จุดนะครับให้มันแห้งก่อน แดดเผาก่อน ก็ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์มีสาระก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมทำเกษตรครั้งแรกครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ